สมสิแซ่บอยู่เบิ่งนี่เนาะหลายๆเติบเด้นี่เนาะ
ได้หลายเติบ
หลายเติบพี่น้องเอ้ยโอ้ยพากันแวะตลาดพี่น้องเอ้ยซื้ออันน่ะเครื่องมานำแน่
จริงนะ
อืมบ่เอาเผ็ดเด้อบ่เผ็ดปานใด
บ่ได้เผ็ดเนาะ
เออ
ว่า
บ่ต้องกินเผ็ด
ใจว่าตัวเองกินเผ็ดบ่ได้
อ่าอันนี้คือผักหยังแน่นี่บ้านเฮาเอิ้นนี่
อันนี้
อ่า
บ้านจะเอิ้นหยัง
ผักชะแงะบ้านเฮาเอิ้นบ้านมันข่อยเอิ้น ผักชะแงะกินกับ
บ้านคือเอิ้นผักซี
ผักชีบ่
แซ่บบ่
แซ่บดีไม่ไหม้พี่น้องเอ้ยมันเนาะมึงเนี่ย
ทำไมยังก็ มันใหม่บ่
ไม่ อืม
<laughs> คิดว่าคิดคิดว่าหน่อยมันใหม่ โอ้ยเนาะบ่แม่นหิวข้าวจักนี่นะเบิ่งหน้าคน
แม่นเลยดิ อ่าพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ
โดยสบายดีเด้อแม่พี่น้องเพื่อนสุขุทุกคนเนาะ
โดยเนาะหาฟังเราฟังไทยทั้งทางประเทศนำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้อยู่ไสเนาะตอนนี้
อยู่เฮือนอ่าทำแม่กับอ่าพ่อเนาะพี่น้อง
โดย
มาเยี่ยมพ่อกับแม่เนาะ
แม่นคือ
หลังจาก
หลังจาก หลังจากฟื้นจากอนนาอ่าการเป็นไข้เป็นหนาวเนาะ
ไม่อยากสิเว้าเฮ้ยเนาะ
ไม่อยากชี้ว่าว่าอะไรก็ได้ฮะ คืออาการดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยพาเพิ่นมาหาพ่อหาแม่เนาะ ก็ถือว่าเมื่อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่าตอนเช้าเนาะก็พากันอ่าไปหดหมักแตง อ่าตอนเช้า พากันเมื่อกินข้าวกินน้ำก็พากันมาพี่เลยอ่านั่นแหละ คือเมื่อนี้ก็สิถือเอาโอกาสนี้เนาะพ่อพี่น้อง อ่าถ่ายบรรยากาศอยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่แหละเอ้าส่วนเนาะพ่อพี่น้องอืมจังไดก็เดียวสิไปเบิ่งเป็นจังไดก็สิสู้เล่นนะแม่เจ้าน่ะ
อ่ามีนาใส่ยานางไว้เลยว่าจิไปสิ
โมเมนต์นะไม่ที่ว่าเจ้าขึ้นเอามื้อเช้านี่บ่
โอ้ยแม่นทันแล้วเนาะ
<laughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ยพอดีว่าเอาน้ำไม้มาหาสู่ตาแม่เพิ่นเก่ง
โดย
อ่ากินก็น่าเนาะอ่า
แม่นหลายคนคือสิแซ่บไว้พี่น้อง
ก็ถือว่าไปเบิ่งเนาะว่าสิได้หลายซำใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่ง
ไปเด้อเนาะโอเคโดยพี่น้องเอ้ยไปเนาะ อ่า
เอาแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะว่าเก่งเนาะไม่สิแซ่บปานใด
เพิ่นว่าเจ้ากินบ่ได้เด้อล่ะกินได้อยู่บ่
ได้
ฮะ ยันวะ เนาะพ่อพี่น้องเออปาโตเก่งอบังพี่น้องเอ้ยเนาะ
เก่งละ
อบังนะ
คิดว่าลืมเลย
อ่าบ่ลืมบ่ลืมเนาะพ่อพี่น้อง โดยเอาหยังเนาะมีหยังเนี่ยอ่าที่ว่ายังบ่ทันใช้แม่เอ้ย อ่า
ยายยังยังไม่ได้ใส่ปลาแดกเนาะพี่น้อง
เออเอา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  ก็ถือว่า อ่าปาโต เป็นหน่อไม้ไหม้พี่น้องเอ้ยอืม หน่อไม้ไหม้เนาะมันเลย สมสิแซ่บอยู่เบิ่งนี่เนาะหลายๆเติบเด้นี่เนาะ
ได้หลายเติบ
หลายเติบพี่น้องเอ้ยโอ้ยพากันแวะตลาดพี่น้องเอ้ยซื้ออันน่ะเครื่องมานำแน่ เครื่องอ่าหน่อไม้เนาะพ่อพี่น้อง เลดเนาะอยู่นี่เนาะเลดพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็เฮ็ดกินนี่คือเล่นเข้าไปในได้นี่เครื่องเครื่องตำจะว่าอยู่ทางในนี่บ่จักแม่นบ่ ฮะ
ไม่ได้อยู่
ตำอยู่นอกเลยบ่
แม่นทำไมคะ
อืม โดยพี่น้องเอ้ย เออเนาะเอาเอาบ่ได้ก็หาเงินหาคำก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าช่วยเพิ่นนำ
ป้าหอม
อืมหอมกุ้มๆสุดยอดเลยเนาะอ่าผักชีแงงบ่ว่าแม่ปาโต
รับรองแบบ ยังไม่ได้ใส่เด้
ยังบ่นี่นะ เออ
ชิมเบิ่งชิมเบิ่งก่อน ชิมนะ
อืมบ่เอาเผ็ดเด้อบ่เผ็ดบัดไหน
ไม่ได้เผ็ดเนาะ
เออ บ่ต้องกินเผ็ด
ใจว่าตัวเองกินเผ็ดบ่ได้
อ่าอันนี้คือผักหยังแน่นี่บ้านเฮาเอิ้นนี่
อันนี้
อ่า
บ้านจะเอิญยัง
ผักชะแงะบ้านเฮาเอิ้น บ้านมันข่อยเอิ้น ผักชะแงะกินกับ
บ้านคือเอิญผักซี
ผักชีบ่ผักชะแงะนี่
ว่า
บ้านเอิ้นน่ะแกงใส่หน่อไม้คักขนาดพี่น้อง ปาเตอ
ใส่เลย
ใส่เลย สุกเรียบร้อยได้เนาะสุกแล้วแม่นบ่
อันใดสุกนะ
เอาหน่อไม้น่ะสุกแล้ว
สุกแล้ว
เออเดี๋ยวว่ายังขมอยู่เนาะพี่น้องปาเตอ
นี่นี่คนแบบนี้
เออ น้ำแบบสีแข็งๆแน่สักหน่อยเนาะ อืม
บ่จิต บอกมาเลยหิวเลยพี่น้องพัว
เออ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เนาะน่ะใกล้ได้ได้ใกล้สิได้พากันกินได้ละป๊าดเลทคักแล้วบัดนี้ก็ได้ ปรุงได้บ่บัดนี้
รอแป๊บนึงเนาะ
เราแป๊บนึงบ่เราแป๊บนึงปลุกไว้นี่
ให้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 บ่จิตชิมก่อน
อืมชิมต้องชิมตอนพร้อมได้ล่ะเอาตอนมันพร้อมเออ เออมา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 
บ่แม่นซีมแล้ว
ปลาเหล็กบ่นี่
บ่แม่
บ่แม่นเนาะ โอ้นี่ปกไว้ก่อนนี่ปกไว้ก่อน ปกไว้แล้วมาห่มพี่บัดนี้ ป้าแดดคักก็ดีพี่น้องเอ้ยป้าโต พากันมาน้องพ่อพี่น้องพากันมาแวะตลาดน้ำแน่อ่าซื้อ อ่าเครื่อง
ห้องครัวนี่ลำบากเพราะว่าจิต
แม่น
แดดน้ำ
อืมเอา
ถ้าแม่เพิ่นก็แล่นกลับกลับมาอยู่เนาะพี่น้อง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ได้ติ
แม่นเพราะว่า
เอาเอาเอาเนาะ
แดดเนาะ
สิมีบล็อกหาก็ได้บล็อกเจ็ดร้อยก้อนที่ว่าทางนาอ้ายเพิ่นช่วยอะไรตะกี้นะพี่น้องเอ้ย
โดย แม่นเนาะ
อ่าที่ว่าซื้อ อ่าเดือเนาะเดือจากการเฮ็ดของน้ำตะกี้ ก็ยังอันน่ะบล็อก อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมเอา
นั่นแหละพาเฮือนก็ยังบ่ทันได้มีเนาะพี่น้อง
เข้ากลางเลยฝนนะ
โดย
เวลาฝนฝนตก
เวลาฝนตกแบบ คือว่าและสาดเบิดแล้วบ่จิต อยู่ตารางก็บ่มีบ่อนอยู่แม่
อ่ามันพักเข้าไปในอ่าพุ่นไหนพี่น้องอันนี้คืออยู่ได้แต่ยาม
ยามฮ้อน
อ่ายามแลงยามฮ้อน
โดย
มีแต่ว่า อ่าหาเงินหาคำหาได้ก็สิช่วยเพิ่นนำอยู่พี่น้อง
โดย
อ่านั่นแหละเบิ่งเด้อ
มัดคอได้บ่จิน
อืม หมาดคอบ่
โอ้ยขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง
อืม
แซ่บบ่
แซ่บดีไม่ไหม้พี่น้องเอ้ยมันเนาะมึงเนี่ย
น้ำมันยังก็ มันใหม่บ่
ไม่อืม
<laughs> คิดว่าคิดคิดว่าหน่อย โอ้ยเนาะบ่แม่นหิวข้าวจักนี่นะเบิ่งหน้าคน
แม่นเลยดิ หิวข้าว
เบิ่งสีหน้าก็ฮู้เนาะ
อืมจ้ะคักดีเนาะ
เบิ่งสีหน้าคนก็สิหิวข้าวครับ
อ่ะถือป่ะ สวนผักเนาะ สวนผักมันเบิ่งก่อนมึง เดินทับพ่อกับแม่เนาะกว้างอยู่ อืม ขึ้นไว้ดิเนาะ
เบียร์มะฮุงเสียไปปลูกอยู่นะ
ปลูกมะฮุ่งอีกแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นนะบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว ปีไปปลูกอยู่นะเนาะ
ต้องไปปลูกอยู่แค่หนองพุ่นได้น่ะ
โดย
อืม สบายเนาะเพิ่นพักนี่เนาะน้ำฮดใช่เนาะพี่น้องใกล้ๆอืม ตะกี้อาบน้ำอยู่นี่ตะกี้เนาะ
โดยอาบน้
อาบน้ำอยู่นี่พี่น้องตะกี้เนาะ วันนี้พากันอาบน้ำพุ่นแล้วบัดนี้สบายแล้ว
ำก็ไม่ได้ลงแล้วได้บัด
ผมมีแล้วพี่น้องเอ้ยนอกจากว่ายามยามฟ้ายามฝนเท่านั้น
แม่น
อืมเอาเต้า อันน่ะเฮือนครัวเก่านั่นน่ะจะเฮ็ดหยังไงครับบัดนี้ป้าไว้หยังบัดนี้ เอาหยังบัดนี้ เอาหยังไว้
ติดเล็กบ่
เออเครื่องไทยเนาะ
โดย
อืม
เอามาเก็บอยู่ที่
อืมอืมอืม
ว่าเฮ็ดกินบ่ได้แล้วบ่จิต
มันเป็นไง
พังมัน
มันหกเนาะมันหกมันพังเบิดแล้วพี่น้อง อืม
มีแต่เก็บของไว้นั่นแหละ
<laughs> เก็บของไว้เนาะอืมเป็นไงได้แล้วบ่บัดนี้
มีหมาด้อยนำได้
เฮ้ย
ไอ้แง่ไอ้แง่อยู่
เอออยู่ย่านแม่นครบบ่ อ่าพี่เนาะ มามามาเสร็จเนาะอืมเข้ามานี่พี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อเนาะขออนุญาตขออนุญาต โอ้ มาอยู่เฮือนไผอีกนี่
เพื่อนมีนาเองเนาะ
<laughs> ก็ต้องเป็นมาเฮาเป็นบ่ เอ้า
อยากได้เด้
ปาโต
เป็นตาแพงแท้
อยากได้ว่าซั่น
มานั่นมาอยู่อีชำ
แต่ถามแม่ได้บ่มาในเฮือนนี่บ่
แม่น
เออ
จำได้นี่
เออจำไม่ได้หากเห็นมื้อนี้มันได้มื้อใดนี่ป๊อมาเบิ่งในทางนี้ ปา
อยากได้ตัวนี้เลยว่าจิต
สีดำนี่
โดย พออยู่เฮือนทำบ่มีสีดำเลยเนาะ
ว้าวบ่มีได้ไดล่ะเออจะ
มีแต่อีหนึ่งเลย
เออมีแต่มานั่งหนึงนะ ตัวนั้นแหละเออเออสุดแต่เจ้าได้ตัวนี้ค่ะ
ตัวไหน
นี่เด้นี่น้อยนี่
นี่วะ
ตัวนี้ ตัวน้องเขาหล่อนี่นะนี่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 เอ้า
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
จะมาเบิ่งแม่ตัวนี้กะ
อ้าว
มีอีกนี่คือไปนอนทุกที่ทุกแดนนี่
หาตัว
มันเป็นไก่นะพ่อพี่น้องมันเป็นข้อไก่แล้วบัดนี้
อ้าวบ่จิตตัวนี้ได้นี่
ปอตัว
มีแต่มาแบบ ตัวใหญ่ดีเนาะโอ้ตาเพงเด้
เอ้า เออตัว เอ้าอันนี้ก็ช่างเฮ็ดเนาะอันนี้ก็ได้ โอ
อ่ามันเป็นตาเพงเนาะพี่น้อง
้ อันนี้นี่แม่มันนี่นี่แม่มันมาเด้อจะไปยันบ่
ยานเด้ มาก่อน
บ่เป็นหยังบ่แม่ บ่บ่ได้เนาะ มันบ่เคยเห็นเนาะ อืม เออแม่มันมาในเฮือนบ่แม่เออหาตัวเนาะลูกมันนี่เนาะ
หาโต
ก็คือหลายแท้ล่ะ
สบายดีด้วยแม่
ไปแม่สบายดีฮะถ้าพ่อได้ฉันถ้าพ่อ
ไปตีไก่
<laughs> ถ้าพ่อมักไก่ว่าซั่นนะ
มักทอดไก่
อ่า มักเนาะ
โดยไปว่าจิตแล้วเลยได้เนาะ
เดี๋ยวแล้วบ่มาบ่จิตผมมาไหม จับจับจับ
ได้ว่าจิตปง
ฮ้อนได้เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
ฮ้อนเนาะ
อืม นะครับ
เดี๋ยวเอาไม้นี่ก็ได้
ไม่เนาะ แป๊บนึงพี่น้องอืม
ระวังเดินระวังลวกเด้อ
เออต้องมันแดดเนาะ
ไปเข้าเพื่อนไปแหละ ไปพี่น้อง
ตอนในเพื่อนพุ่นแล้วพี่น้องเพื่อนครัวดิ เอาเพื่อนใหญ่เป็นเพื่อนครัวด้วยเนาะ
โดย
โอ้โห
ระวังเด้อ
อ่าไปนี่เนาะ
ป้ามีไผแน่สบายดีเด้อมาสุขุสุคน
สบายดี
<laughs> พอไปกินข้าวแล้วพี่น้อง
ได้ไหมนะ
หลายคนอยู่มีทั้งป้าแล้วก็น้าสาว
อันนี้เนาะ
มีเอื้อยพร้อมพี่น้อง
กินหลายคนแซ่บอยู่เนาะ
โอ้ยแสบแน่นอนเนาะ
โอ้ห้าไม่
มาเบิ่ง
อ่า
ไม่
สดๆร้อนๆเลยเนาะ
กุ้ง ไม่ตีมาไว้
เดี๋ยวนี้เปิดกระหม่อมไว้อยู่
ก็ปกหมอก
อ่าเว้ยพี่น้องเคยกินบ่ผักอันนี้นะ เพราะว่าบ้านมีนากินกับแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บเว้ยพี่น้อง
เลี้ยวเลยที่จ่าแล้วกัน
บ่เขาบ่กินบ่ ใครเคยกินก็คอมเมนต์บอกมีนาเด้อเว้ยพี่น้องบ่สุขุสุคนเนาะ อันนี้อิหยังนี่แม่
ลาบ
โอ้
ลาบงัว
ลาบงัว หรือว่าอ่า
จับไหม
เลือดมันซื่อๆแล้วว่าเนาะ
เออต้มเลือดมันเด้
เออว่าแกงหน่อไม้ มามาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเนาะ
ของอะไรก็ดอกบานของอะไรให้จับตัว
ติดจับดิเหรอ
อ่ามีนาสิเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเนาะพี่น้องแป๊บนึงเนาะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยป้าเด้อ
มาเด้อ
ฮ้อนเนาะบัดนี้เนาะพุ่นทั้งนั้นคนละพาเลยเนาะ เอ้ยเนาะคือบ่กินน้ำกันเนาะนี่แกอืม
แซ่บเด้อแซ่บก็กินแกงใหม่
เออแซ่บเนาะกินน้ำไม้น้ำไม้ยามนี่แซ่บติ
แซ่บเรื่องคุมพันทอดเลย
อืม น้ำไม้ยามนี่แซ่บเบิ่งเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
อ่ามาพี่น้องเอ้ย
มาเด้อเฮ้ยเราไปกินข้าวน้ำกัน
มามาแกงแกงหน่อไม้เนาะ
แกงหน่อไม้
อันนี้บ่ผักผักกิมิกนี่บ่
แม่น
กินกับผักกิมิกเลยเนาะ
จะไม่เคยกินบ่
บ่เคยกินกับพี่น้องเนาะผักกิมิกเนาะ
แซ่บด้วย
ดูนี่ไปเอ็ดเต้า
อยู่ครับอยู่พี่น้องว่าซื้อเครื่องมาครบเด้
แซ่บแซ่บเนาะ
อืม ไม่ไม่ใหม่เลยเนาะ นะครับ
เดี๋ยวของเพื่อน
อืม อืม ครับผม อืมสมพอแล้ว สมพอจะมามัดใช่ดูเข้ากันอยู่
แซ่บเนาะ
เข้ากันอยู่ก็มาเคมิกบ่เคยกินได้ บ่เคยกินครับ
เออกินแล้ว
อืม
เคยกิน เคยกินผักแม็กนี่
เคยกินอยู่แต่แบบบ่ได้เคยกินกับมันนะผักกิมิกบ่เคยกินกับแกงไม้นะ อืม
กล้วยปลาก็แซ่บ
อืม กับซีนเด้อ
รับกินก็ได้อยู่แล้ว
อืม
มีน้ำน้อยไม่น้ำเลย
อืม
บ้ามึนขนาดเลย
กำลังไปเป็นได้ไหมเนาะอืม
อัดมึนในทุกคนเดินอะไรดีเด็
พามาพากันมาดินบ้าน
จะพังกรอบติเด็
จักเลยนิดหน่อยกันเนาะจักฮอดกล้องเนาะ
ก็ยังจับนะ
อืม
แต่พังมันบักที่ดูเลยนี่แหละ มันเลยติดให้
มื่นก็ไปงานคือเก่าพี่น้องมื่นเนาะ พามาดินน้ำพ่อแม่ก่อนเนาะ
ไปงานที่ไหน
คือสิไปทางบ้านนากระทิงอยู่มื่น
มือนะ
ยังกินได้บ่
เยียบบ่อยเยียบจะลงมา
กินบ้าง ฮะ เรือ
กินหน่อยก็ต้องไปเป็น
จะมองเลยจะมองไอ้บ่อย
คือขึ้นมา
มันเขากังแล้ว
สบายดีกล้องดูดูจ้าดู
ทูจ้าดูทูจ้าเป็นบ่
น่า
ทูจ้าดู
เป็นเจ้าของได้เหมือนกัน
ว้ายอย่าเด้อล่ะเด้อ
อืมไปบ่
เจ้า
คนน้อย
คุณหน่อย
หวานเลย
มามามา
เจ้าเขาเลยผิดเจ้า เนี่ยเจ้ามาเป็นผักแม็ก
เกลือ
มันสาหร่ายอ่ะ
เพิ่นเป็นลิ้น แล้วรสโนสลัด
อืม
มันจะเป็นลิ้น
มาบ้านเนี่ยเนาะ เป็นเมื่อนอนคืนหนึ่งพี่น้องเลย มาเป็นเมื่อนอนคืนหนึ่งอยากมา
จมยังมาตลอดเลย
จอยโฮมเปะโฮมไปรับ
<laughs>
สบาย
ถ้าพอเพิ่นก็ไปตีไก่พี่น้อง
บ้านเฮานี่บ่
บ้านเรา ถ้าพอไปตีไก่อยู่บ้านเรา
เอาฮู้ว่าเฮามาเนาะ
เพิ่นฮู้อยู่
ฮู้บ่อืม
ไล่ได้นะเนี่ยขึ้นแล้วมา
แห้งพอแล้วเลยเนาะ
มาหน่อย เอามาหน่อย
เอ้ยยังนะ
มาหน่อยนี่อยากได้ยัง
อืม
บักกินอื่น
อืม
ไม่รู้
อืม
เราไม่ใช่เราจะรับ
เดี๋ยวมัน อืม ดังคืออะไร อืม
เดี๋ยวไปจิแจกบ่
ให
ลาบบ่ หรือว่าเลือด
เลือด มีหามาแต่นี่บ่
เสือ
มาแต่ตลาดเลือดเนาะ มาพี่น้อง อืม ลาบเลย
จะเป็นกันได้บอลจะกี่เลยคุณนะ
เลือดเนี่ย กินกระเทียมน้ำกันพี่น้องเลยมากินกับแกงไม่เนาะ ต้องไม่น่ากิน กินมื้อแรก มื้อแรกของมื้อนี้เลยพี่น้อง ตะกี้ก็ให้มันกระลำอยู่เนาะ
ดีแต่เยอะ
อืมเนาะอืม อืม
ไวขนาด
เป็นไงแบบนี้เนาะเล็กน้อยก็ยังมักเบิ่ง
ลำไกล
มาสาพี่น้องเดียวสิได้โจะกล้องไว้ก่อนเนาะจะเนาะเดี๋ยวสิกินข้าวก่อนพี่น้องเลยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยคือสีประมาณนี้เนาะ เเป็นจังไดอิ่มแล้ว
อิ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
คือตอนนี้ก็อยู่อ่าเฮือนอยู่ตอนนี้ก็ได้เนาะ <coughs> พอยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพอนะ
เออ
ถ้าแม่เราว่าประมาณหาโมงแล้ว
ประมาณประมาณห้าโมงเนาะอ่าคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย
โดย นี่คือสิบ่เห็นหน้าถ้าพอแล้วพี่น้องเพิ่นไปตีไก่
แม่น อ่า
มาบ้านมาเยี่ยมก็ถึงเมื่อวันอาทิตย์ซ้ำ
เออวันอาทิตย์เป็นไปเนาะ
โดยวันอาทิตย์อ่าวันจันทร์บ่เพิ่นมักไปเนาะ
แม่นเพราะว่า คือว่าแน่แหละพี่น้องเอ้ยหายามเวียกยามงานก็ถือว่าเร็วไปเด้เด้ อ่าเพิ่นก็เลยเอาน่ะเวลาว่าง
ยามดำนาเพิ่นก็บ่ได้ไปพี่น้อง
ๆอ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ยามแลงนี่เพิ่นมักไปอยู่
เอายาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นความสุขของเพิ่นได้ซะเนาะอ่ามีแต่ว่าว่าสิพาอ่า ทั้งน่ะน้องมีนานี่แหละเนาะหามาเยี่ยมมายามพ่อกับแม่ <laughs> เอาบ่เป็นหยังดอกพอเราฮู้อยู่เนาะ
โดยเราก็ฮู้อยู่เราก็โทรมาอยู่เนาะพี่น้อง
พอเราฮู้อยู่พี่น้องเอ้ยว่าคือทางเฮานี่สิมาเยี่ยมนำมานาทางพ่อกับแม่
โดย แม่
ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทางอ่าบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องก็อ่าดีใจเนาะอ่าที่ว่าทาง เอฟ ซี อ่าทุกๆท่านอ่าให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
<coughs> ก็พุ่นแหละพี่น้องมีแต่ว่าสิได้พากันเมื่อเนาะบัดนี้ก็เนาะ
โดย พากันเมือ
อ่าพุ่นแหละ โอกาสหน้าพี่น้อง
ยามค่ำเนาะพี่น้อง
อืมโอกาสหน้าเดียวทางนาทางบ่จิตกับทางน้องมีนาสิพากันมาอ่าเยี่ยมยามถามไทยทางนาพ่อกับแม่ทางนี้เนาะอ่าเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้
โดย เจ้าบ่คิดฮอดข้อยบ่
อ่า โอ้คิดฮอดอยู่แน่นะ <laughs> อดเอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ๊ย เว้าหยอกว่าจิเนาะพี่น้อง
เอ้ยเนาะอ๋อ
อยู่นำกันว่าคิดฮอด คิดอ่า
อืม
คิดฮอดกันแล้วบัดนี้เนาะ
<laughs> เอาโอเค
โดย
โยเฮ็ดจังได๋ซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ก็คือว่าแหละเนาะเฮาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานอ่าเดี๋ยว
โดย
อ่ามื้ออ่าอื่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เพิ่นอยู่เรือนอยู่ซานขาย
ขายน้ำปั่นค่ะเนาะพี่น้อง
อ่าน้ำปั่น ท่าเนาะพ่อพี่น้องบัดนี้ก็ได้
โดยมีนาก็ปวดอยู่พี่น้องมื้อนี้อะ ทางที่ว่าไปหาพ่อกับแม่ซื้อเนาะ
อืม
ฉันก็ได้นั่งปั่นเลยเด้
เพราะว่ามันยังบ่ทันได้อันน่ะหนาวปานใดเด้เนาะอ่าอากาศส่ำนี้
โดยเพราะว่ายัง ยังบ่ทันได้หนาวนี่รีบเด้พ่อพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวสิบ่มีลูกค้าไปซื้อเด้ยามหนาว
อ่าเอาผู้ใดพี่น้องเอ้ยจังใดก็มีแต่ว่าเดี๋ยวสิตั้งใจอ่าช่วยกันเก็บเด้อบัดนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยผู้นี้หาเงินอยู่เฮือนทางบ่จิตเองหาเงินอยู่ทางข้างนอกนำเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ
โดย
เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้และก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงขอกล่าวคำว่าสบายด
โดย สบายดีเด้อเนาะ
ี
บ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องเอ้ย อ่าโอเค